ครับนี่ครับ กิโลกว่าๆครับ ขี้ผึ้งแทบไม่มีครับมีแต่ก้อนน้ำครับ ดูสองฝั่งครับดูฝั่งนี้ครับ เต็มแบบ สุดๆครับ ผมหวังว่าอีกรังหนึ่งที่ใหญ่ๆเหมือนกันก็จะเต็มแบบนี้ครับ ไปครับ ก็สวัสดีตอนสายๆครับหลังสงกรานต์ครับ ก็วันนี้ก็มาเลาะหา น้ำหวานน้ำมิ้มน้ำผึ้งเดือนห้าครับ แล้วก็เลาะดูลูกตาลอะไรไปด้วยครับตามสไตล์ผมครับ มาเจอรังแรกครับนี่ครับ อยู่เป็นเครือครับอยู่พุ่ม กระถินนี่ครับลกๆ ขอเป่าควันแสงครับเดี๋ยวไปรอดูหัวน้ำกันว่าจะมีน้ำหรือเปล่า ถ้ามีน้ำก็ออกหายาวๆครับวันนี้ถ้าไม่มีก็จะพักไว้เหมือนเดิมครับ ไปกันครับผม ครับก็ตัดมาแล้วครับผม โอเคอยู่ครับทั้งรังทั้งก้อนน้ำครับ ปิดตาครับเริ่มเต็มแล้วครับ นี่ครับ น้ำเริ่มเต็มรวงแล้วครับแล้วก็เกสรครับข้างล่าง ก็ถือว่าโอเคครับแบบนี้ก็ออกหาได้ครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ทุกๆแห่งนะครับ ก็จะลองหาดูครับสักวัน ว่าน้ำจะเป็นยังไงครับตอบโจทย์ไหมถ้าไม่ตอบโจทย์ก็คงจะพักไว้ก่อนไปขึ้นตาลอีกครับ ลูกค้าก็สั่งตาลเยอะครับ ไปครับผม เจออีกหนึ่งรังครับเมื่อกี้เราตีอยู่ต้น พุ่มกระถินแถวนู้นครับ นี่ครับอยู่ในกอไผ่รังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับผม นั่นครับรังมิม รังสวยอยู่ครับแต่ จะมีก้อนน้ำหรือเปล่าครับต้องลุ้นอีกทีครับ ขอ จุดควนก่อนครับ ครับรังที่สองครับก็ ถือว่าสวยงามครับก้อนน้ำก็เต็มดีครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ แบบนี้ก็พอไปต่อได้ครับ หลังเท่ากันครับกับรังแรกครับ ไปกันต่อครับผม ลุ้นกันยาวๆครับวันนี้ถ้า มีน้ำแบบนี้ก็น่าหาอยู่ครับ ที่ผ่านมาเจอรังหนึ่งครับ เขาถางป่าแล้วก็ มีมะห้อยอันตันครับ นะครับดำๆครับ อันนั้นแหละครับดำๆนี่ครับกลางจอไปครับไปดูนะครับ รังแก่แน่นอนครับผม เพราะว่ามีผีเสื้อกลางคืนครับก็อยู่ตรงนี้ครับ ก้อนน้ำใหญ่ครับ ไปครับขอจุดควันก่อนครับมันได้กลิ่นผมครับลมไปฝั่งนู้นพอดี ก็เลยเริ่มแตกรังแล้วครับ ลงก้อนน้ำกันครับผม แล้วครับ รังแก่ครับแต่ก็พอได้ย่างอยู่ครับ ผมขายยกรังครับก็เลยจำเป็นต้องขอรังครับก้อนน้ำก็โอเคครับนี่ครับ น้ำเต็มรวงอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ปิดตาครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ปิดตาแล้วครับ มีแถวบ้านผม ไปครับผม นี่ครับสองรังแรกที่เราได้ครับ ห่อถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ถังไว้นะครับ ไปครับ รังใหญ่มากครับ เท่าจานใบใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ผมนึกว่ารังผึ้งครับทีแรกตกใจเลย ก้อนน้ำก็อุ่มมากครับแต่ว่าจะเต็มหรือเต็มไม่เต็มอีกอย่างหนึ่ง นะครับรังมิ้มครับ ใหญ่ยาวไปถึงข้างล่างนี่ครับ เป็นค้ำไม้กิ่งข้างล่างเลยครับ เคยอยู่ประจำครับ กอนี้ แล้วก็กอข้างๆกันครับอีกกอหนึ่ง ไปเดินดูกันครับเดี๋ยวค่อยมาตีรอบเดียวครับ รังสวยมากครับเนี่ย อีกรังหนึ่งครับบนหัวครับ กำลังจะออกขี้ออกเยี่ยวครับรังใหญ่เหมือนกันครับใหญ่มากครับ สองรังนี้ใหญ่พอๆกันครับ นี่ครับ รังใหญ่มากครับหัวน้ำใหญ่แต่จะมีหรือ น้ำเต็มหรือไม่เต็มไม่รู้ครับ ตัวกำลังออกขี้ออกเยี่ยวครับ ไปลุ้นก้อนน้ำด้วยกันครับ ปกติมันจะอยู่ในกอนี่ครับผมตีทุกปีครับ ปีนี้อยู่บนหัว รังใหญ่ก้อนน้ำใหญ่มากครับ ถ้าเต็มนี่สุดยอดครับสองรังนี้ ไปครับ หาวิธีขึ้นมาครับ นี่ครับต้นตาลที่ผมจะมาดูลูกตาลหล่นอยู่ มีสองต้นครับ สามต้นครับต้นตัวผู้ครับ นี่ครับดูเอาครับความใหญ่ครับ ใหญ่มากครับ ก้อนน้ำนี้ผมให้แค่ เจ็ดครับ แหว่งๆครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เต็มรวงดีครับ น่าจะได้สักกิโลหนึ่งครับ ก้อนน้ำ ส่วนรังความใหญ่นี้ผมให้เต็มสิบครับใหญ่มากครับ ไปครับตัดไปดูกันข้างล่างดีกว่าครับนี่ครับก้อนน้ำ เต็มครับ รอนใหญ่มากครับใหญ่ รังนี่ใหญ่กว่าหน้าผมสองเท่าเลยครับใหญ่มากครับ อยู่กิ่งไม้ที่มันล้มพาดไปครับเนี่ย ไปครับผมตัดไปชมข้างล่างอีกทีครับ ตัดลงมาแล้วครับผม ก้อนน้ำใหญ่มากครับนี่ครับ ผมขอถอนคำพูดจากแปดครับ จากผมให้แปดครับ ผมให้สิบเต็มสิบครับทั้งรังทั้งก้อนน้ำครับ ใหญ่มากครับนี่ครับ กิโลกว่าๆครับ ขี้ผึ้งแทบไม่มีครับมีแต่ก้อนน้ำครับ ดูสองฝั่งครับดูฝั่งนี้ครับ เต็มแบบ สุดๆครับ ผมหวังว่าอีกรังหนึ่งที่ใหญ่ๆเหมือนกันก็จะเต็มแบบนี้ครับ ไปครับไปแพ็คใส่ถุงกันครับ ตาลรอนใหญ่อยู่ครับถ้ามีลูกก็โอเคอยู่ครับนี่ถ้ารอนใหญ่ๆแบบนี้ครับ ขอตัวดูลูกตาลแป๊บนึงครับ แล้วค่อยขึ้นไปตีมิ้มกันครับ ไม่ได้ถ่ายครับลืมไปครับเอาใส่ถังเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยดูครับ ก้อนน้ำครับใส่ถุงใส่ถังเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปตีรังที่อยู่ข้างๆรถเราจอดนี่ครับรังใหญ่ๆ ไปกันครับผม ได้มาแล้วครับ ที่แรกก็ว่าจะเอารังแขวนไว้ครับ ก้อนน้ำไม่โอเคเท่าไหร่ครับไม่เหมือนรังเมื่อกี้ครับ ก็ตัดสินใจไม่แขวนครับอีกอย่างหนึ่งมันดุด้วยครับ รุมต่อยหัวผม สิบกว่าตัวนึงครับ ปัดวิ่งออกมาครับ ขำตัวเองที่ไหน เวลาเอาไม่ต่อยครับ แต่ว่าเขย่าเสร็จแล้วก็ ว่าจะเอารังผูกไว้ครับมันต่อยครับก็เลยวิ่งออกมาเลยครับไม่ผูก นี่ครับก้อนน้ำเต็มเลยครับ แต่ว่าไม่ไม่อวบเหมือนรังเมื่อกี้ครับ ไปกันครับผมขอหมดนะครับ ขายยกรังครับผม เดี๋ยวกลับบ้านกันครับไปเปลี่ยนรถครับ ผมออกมาดูตังครับก็เอาถังมาใบหนึ่ง เต็มถังแล้วครับห้าลัง นี่ครับก้อนน้ำหลังเมื่อกี้ครับ ที่ใหญ่ๆนะครับ ไปกันครับผมกลับบ้านครับ เดี๋ยวออกมาตอนบ่ายครับ ก็สวัสดีตอนบ่ายอีกรอบหนึ่งครับ หลังที่เอามิ้มห้าลัง ไปไว้บ้านเขาแล้วก็เปลี่ยนเป็นซาเล้งกับกล่องโฟมครับ ออกมาตอนบ่ายอีกครั้งครับ ขี่มาตามคันคลองเรื่อยๆครับ มาดูตาลต้นนี้เลยครับ เจอมิ้มครับ อยู่ในพุ่มครับ นะครับดำๆครับ นี่ครับมิ้ม ไปครับเดี๋ยวเป่าคนใส่แล้วก็ตัดมาดูครับผม รังไม่มีครับตัดออกมาแล้วครับ เพิ่งหยอดตัวอ่อนไป ยังไม่เต็มเลยครับ แต่ก็น้ำเต็มแล้วครับ ขอทั้งรังแล้วกันนะครับแต่ว่าตัวก้อนน้ำครับ ตัวอ่อนก็แขวนให้มันไม่ได้ครับเพราะว่ามันอ่อนมาก ไปครับอย่าดราม่าแล้วกันครับการทำมาหากินของคนบ้านๆก็แบบนี้แหละครับ อันไหนแขวนได้ก็แขวนครับอันไหนแขวนไม่ได้เราก็ขอหมดแล้วกันครับผม ไปครับหากันต่อครับผม หาเรื่อยไปเรื่อยๆครับวันนี้ถึงถึงค่ำเลยครับ แพ็คใส่ถุงแล้วก็วางใส่กล่องเลยครับ ขี่รถมาก็เจออีกรังหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองความดูครับ มิ้มใหม่อีกแล้วครับ แต่ก้อนน้ำเต็มครับขอแล้วกันครับผม ไปครับตัดครับ นี่ครับ มาเจอลูกนกกระแตแตแวดครับ น้องครับแม่กับพ่อมันร้องให้ฟังนั้น นี่ครับลูกกำลังเบาเล็กๆเลยครับ จะวิ่งลงไปไหนไม่รู้ คงร้อนหน้าดูเลยครับนี่ อยู่กลางแดดเลย ไปครับไม่รบกวนมันครับเดี๋ยวหาอะไรมาทำร่มให้มัน ต้นบกครับ ต้นนี้ออกดอกเร็วเป็นพิเศษครับ ผมสังเกตดูต้นอื่นยังไม่ออกเลยครับ แมลงตอมเต็มเลยครับทั้งผึ้งทั้งมิ้ม หลายชนิดครับ เสียงวึงวึงวึงครับ แล้วก็ถ่ายกันไปต้นมาดูครับนะครับ หวังว่าป่านี้ก็ คงจะมีผึ้งลงให้เราเห็นนะครับ เพราะว่าทุกปีผมก็ได้รังสองรังอยู่ครับ ว่าจะมาเดินค้นหาป่านี้นะครับเป็นป่าเล็กๆครับแถวหมู่บ้านเนี่ย เป็นเนินเขาเล็กๆครับ ถ้าแถวบ้านของผมภาษาบ้านๆก็เรียกว่าพนังครับ เป็นเขาเล็กๆครับ ไปครับไปดูกันครับทางรถลงไปนี้ครับ อีกรังหนึ่งครับอยู่ในกอไผ่ครับ รังนี้ผมเจอ ตั้งแต่เดือนสี่ครับ ตอนนั้นมาดูมันไม่มีน้ำครับก็เลยปล่อยไว้ ตอนนั้นรังเล็กๆครับตอนนี้ก็เริ่มใหญ่มากครับ ดูก้อนน้ำครับ อัดเต็มเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ปิดตาครับ ถือว่าสวยครับ รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปครับก็ตัดออกมาดูข้างนอกครับผม นี่ครับตัดมาแล้วครับ ตัดยากมากครับมันอยู่ลึกแล้วก็ ต้องใช้ตัวสอดเข้าไปในกอไผ่ครับ แต่คุ้มครับโดนน้ำครับ เต็มรังเลยครับ นี่ครับยังไม่ปิดตาครับแต่น้ำเต็มครับ เต็มแบบสุดยอดมากครับนี่ครับ อย่างสวยเลยครับ รังก็พอกินครับ ไปกันครับผม ก็ บ่ายอ่อนๆแล้วครับ ได้มิ้มสามลังครับแล้วก็ได้ผัก ผัก บ้านผม เขาเอาไว้ ไปลวกแล้วก็ไปจิ้ม กับน้ำพริกครับ แถวบ้านผมเรียกว่ามันเป็นเครือครับผักสาบครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ ว่าที่อื่นเขาเรียกยังไงผมยังไม่รู้ครับ ขอเอามิ้มใส่ถุงครับเดี๋ยวถ่ายผักสาบให้ดูครับ รังมิ้มของเรา ที่ได้สามรัง รังนี้สวยกว่าเพื่อนครับ นี่ครับผักสาบที่บ้านผมเรียกว่าผักสาบ ที่อื่นเรียกว่าผักอะไรไม่รู้ บ้านเพื่อนเรียกผักอะไรแบบนี้ครับ เป็นเครือครับ ออกขมๆนิดๆครับ ลวกจิ้มแจ่ว สุดยอดมากครับได้ถุงใหญ่หนึ่งครับ เดินหาผึ้งครับไปเจอเครือผักสาบนี่ครับ ก็เลยได้ครับ ไปนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินดูมิ้มตรงนี้ครับแล้วก็ ไปดูรังที่เจอไว้ตรงกอไผ่ฝั่งนู้นครับ